ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ 8 ความลับของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ร้ายหรือดีมาติดตามรับฟังค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือต้องฟังเรื่องนี้ท่านว่าคุณเป็นคนมีบุญ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เรามีเรื่องราวของการดูลายมือ หรือศาสตร์การดูลายมือมาฝากทุกท่านค่ะ โดยวันนี้เราขอนำเรื่องราวของเส้นลายมือ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าแท้จริงแล้ว เส้นนี้มีความหมายอย่างไร มีแล้วจะดีหรือไม่ มาติดตามรับฟังค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ อยากรู้หรือไม่คะว่าทำไมบางคนเกิดมามีทุกอย่างแล้วชีวิตดี แต่ทำไมบางคนเกิดมาแล้วทำไมมันช่างน่าเวทนา เชื่อหรือไม่คะว่าเกิดจากบุญกรรมที่เคยทำในครั้งอดีตชาติ สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เชื่อกันว่าเป็นคนที่มีบุญ และทำบุญในชาติปางก่อนมาดี มาติดตามรับฟัง 8 ความลับของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ร้ายหรือดีมาติดตามรับฟังค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อที่1ค่ะ ข้อ 1 คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ความหมายคือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้ที่มีเหตุผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่ชำนาญการทางด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ข้อที่2 คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักเป็นผู้ที่มีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนเป็นของตัวเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งแล้ว จะยิ่งชอบค้นหาแสวงหา กากบาทกลางฝ่ามือยิ่งกว้างใหญ่จะยิ่งดีค่ะ 3. คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หากไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใด ก็จะโดนทำโทษเช่นเดียวกัน นั่นก็เรียกว่าเป็นเส้นที่เหลือเชื่อเส้นหนึ่งเลยค่ะ ทางพระเขาเรียกกันว่า เส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้ว บางที่ยังหมายถึงคนระลึกชาติได้ด้วยความรู้สึกจึงยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชเป็นพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่ครูบาอาจารย์ บางคนไปเป็นหมอรวมทั้งหมอดู เพราะยังหมายถึงซิกเซนส์ลางสังหรณ์ได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่ 4 คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ บางคนเชื่อกันว่าเป็นคนมีองค์ หรือคนทรงเจ้าที่มีองค์อยู่ในตนเอง ตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถืออยู่ค่ะ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะเป็นคนที่แคล้วคลาดอยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตัวเอง หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครอง บางท่านมักจะพูดจาตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมค่ะ ข้อที่ 5 คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะชอบอยู่กับป่ากับเขา หรือปลีกวิเวก ได้ดีขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้นั้นอีกที ถ้าสำหรับไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิง ควรมีทั้งสองข้างจึงจะดีค่ะ ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่ง จะมีนิสัยไปทางนั้น เช่น ถ้าผู้ชายมามีเส้นกากบาทข้างซ้าย นิสัยมักจะหนักไปทางผู้หญิง คือเรียบร้อย และเช่นเดียวกัน ถ้าผู้หญิงมามีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือข้างขวา มักใจร้อนกล้าหาญดังนักรบ รักความยุติธรรม นิสัยจะละไม้คล้ายคลึงกับผู้ชายเลยค่ะ ข้อ 6 คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี กล้าหาญ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความร้อน หรือความกล้าหาญก็จะใช้เป็น และเวลาที่ใจเย็นก็ใจเย็นโดยเป็นเหมือนน้ำแข็งเลย ข้อ 7 คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะมีปัญหาเรื่องของความรัก ข้อนี้สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ มีความอ่อนไหวในรักมากๆ จะรำคาญหรือระแวงในเรื่องของความรักได้ง่าย ทำให้หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็มีค่ะ แต่ไม่ทุกคนเสมอไป สำหรับบางคนที่มองข้ามกลับอยู่ได้และมีความสุขในเรื่องของความรักค่ะ ข้อที่ 8 คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีสัมผัสที่ 6 หรือคนช่างสังเกต ถ้าใช้นำไปสอนใคร หรือว่าใช้เป็นห่วงใครได้ดี แต่ถ้านำมาใช้กับตนเอง โดยเรื่องของความรัก ถ้าไม่ตลกนำหรือหัวเราะนำ ก็จะกลายเป็นคนหวาดระแวงได้ง่าย เช่น ความฉลาดนำไปสังเกตความประพฤติ จับผิดแฟน คนรักก็จะชอบจับผิด ทำให้หลายคนอยู่ร่วมกันไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะมองแล้วนำมาปลง มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนรัก ก็จะไม่หวาดระแวง กลับกลายเป็นเอาใจเก่ง มีความสุข ดูแลครอบครัว จงมองง่ายๆ หรือสังเกตง่ายๆ จากหมอดูบางท่านที่ล้มเหลว เรื่องของความรักอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่เป็นคนดังและฉลาด และเป็นที่ปรึกษาให้กับใครตลอดเวลา เพราะเกิดจากความฉลาดและช่างสังเกตเกินไป จนเกิดเป็นความกลัว ทั้งๆที่รักคู่ครองของตนเองมากๆค่ะ แต่ว่าพอเกิดช่องว่างระหว่างจิตใจ จะเกิดเป็นหลุมดำ ขยายความคิดมากอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งแก้ไขคือคิดบวก มองโลกด้านดี จะมีแต่ความสุขความสบายใจออกมา ทำให้พูดแต่สิ่งที่ดีและน่าฟัง คนอยู่ใกล้ตัวก็จะมีความสุขไปด้วย และรักกันนานๆ เห็นถึงความหมายของคนที่มีความช่างสังเกต หรือถ้ายังไม่รู้จักนำไปใช้ให้เป็น สิ่งที่มีก็เป็นดาบสองคมได้เช่นกันค่ะ คาถาเบิกบุญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิสติตถาคโต วิสติอวะ ทาระนะ วิสติภิกขุ อาคะจัจฉามิ โหมิ กัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิ ปริตระอัมหะปัสสะวติ อธิปัจจะ ปายะจะนิรันตระ หลังจากนั้นให้กล่าวคำเบิกบุญดังนี้ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในภพชาตินี้ จงกลับมา ให้ระบุสิ่งที่ขอค่ะ เช่น ทำมาค้าขายรุ่งเรือง มีเงินทองเลี้ยงดูครอบครัว ให้ข้าพเจ้าพบกับความสุขความเจริญด้วยเทอญ จากนั้นให้ก้มกราบพระ3 ครั้ง ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ไม่ต้องบนบานอะไร เพราะการเบิกบุญไม่ใช่การขอจากใคร แต่เป็นการนำเอาผลบุญที่เราเคยกระทำมาแล้วออกมาใช้ โดยไม่ต้องกลัวว่าผลบุญที่ทำนั้นจะหมดไป เพราะตามที่กล่าวเอาไว้ค่ะ ว่าเมื่อตัวเรานั้นมีกำลังเลี้ยงดูบุพการี มีเรี่ยวแรงที่จะเลี้ยงดูบุตรและครอบครัวให้สุขใจ รวมถึงร่างกายสังขารที่เรายืมมาใช้ ให้ชีวิตตัวเองไม่ต้องพบกับความยากลำบากและอุปสรรคมากมาย นั่นแหละค่ะ คือผลบุญที่จะสนองตอบกลับมาเป็นร้อยเท่าพันทวี บุญนั้นไม่มีวันหมดค่ะ ตราบใดที่เราคอยสะสมเพิ่มพูนตลอด ด้วยการสวดมนต์ภาวนาภาคเพียร ขอให้มันสะสมบุญเพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอค่ะ ไม่ละทิ้ง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ละทิ้งใคร ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ละทิ้งคนทุกข์ยาก เมื่อบุญเก่ากลับมาตอบสนอง เมื่อนั้นจะเป็นการพลิกชะตาชีวิตที่ตกอับ ให้กลับมามีชีวิตที่ดีและเจริญรุ่งเรือง อย่างคาดไม่ถึง เหนือกว่าเราจะพรรณนาได้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวของความเชื่อต่อจากนี้ ขอให้เป็นวิทยาทาน คำบอกกล่าว ถึงเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตที่ได้พบเจอมา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ล้วนขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองค่ะ เนื่องจากในสมัยที่อายุยังไม่มาก ตัวข้าพเจ้าเป็นเด็กคนหนึ่งที่เหมือนเด็กทั่วๆไป มีนิสัยซุกซน และชอบที่จะเที่ยวเล่นกับเพื่อนค่ะ วันหนึ่งมีน้ำป่าไหลหลากท่วมในพื้นที่บริเวณข้างหมู่บ้าน วันนั้นตัวข้าพเจ้าได้เที่ยวเล่นกันอย่างรื่นเริง โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวแก่คนในครอบครัว เล่นกันอยู่นานกว่าจะกลับ แต่ทว่าเรากลับเป็นคนโชคดีที่ตัวข้าพเจ้าและเพื่อนรอดพ้นกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย โดยไม่มีอันตรายใดๆ ซึ่งจะเรียกได้ว่ายังมีบุญเก่าหนุนนำอยู่หรือไม่ ไม่มีใครบอกได้ แต่นับจากนี้เมื่อคิดว่าทุกอย่างมีเหตุมีผล ก็สามารถสวดเพื่อเบิกบุญเก่าให้ตัวเราได้เสมอค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ